ขนมเกสรลำเจียก หรือบางที่ก็เรียกว่าขนมลำเจียก เมนูนี้ป้าเคยเห็นคุณยายป้าทำขายตั้งแต่ป้ายังเด็กๆเลยนะคะ ตัวขนมจะทำจากมะพร้าวขูด มีความหอม หวาน มัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำผงวุ้นมาหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำลงไป สามสิบมิลลิลิตร อันนี้เป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องเลยนะคะ คนผสมน้ำและผงวุ้นให้เข้ากัน พักไว้ก่อนตัวขนมวันนี้ป้าอยากได้ความหอมของกลิ่นสละและกลิ่นครีมโซดาดังนั้นป้าเลือกใช้ น้ำหวานเข้มข้นยี่ห้อ Hello โฟร์ Eve นะคะ สีแดงจะเป็นกลิ่นสละหอมชื่นใจ ส่วนสีเขียวจะเป็นกลิ่นครีมโซดาแสนละมุน สำหรับขนมสีเขียวป้าจะใช้น้ำหวานเข้มข้น Hello โฟร์ Eve กลิ่นครีมโซดา สี่สิบห้า กรัม แค่เทก็ได้กลิ่นหอมๆโชยออกมาแล้วนะคะเนี่ย ถัดมาใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อย กรัม ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกขูด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟกลางนะ แล้วผัดผัดผัดจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ในระหว่างที่ผัด Hello โฟร์ Eve ก็จะค่อยๆ เคลือบมะพร้าวทึนทึกของเราจนกระทั่งมีสีสวย สดใสน่ากินแบบนี้เลยจ้า ถัดมาใส่ผงวุ้นผสมน้ำที่เราเตรียมไว้ลงไป จากนั้นผัดต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จนกระทั่งส่วนผสมในกระทะแห้ง เติมเกลือหนึ่งหยิบมือ ผัดผัดผัดคนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เทใส่ชาม ตอนนี้ได้เวลาขึ้นรูปขนมแล้วนะคะ นำช้อนกลางมาสองอัน ตักขนมขึ้นมาในช้อน จากนั้นออกแรงกดขนมสลับไปมาระหว่างช้อนทั้งสองอัน ช่วงนี้ต้องทำเร็วๆนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวผงวุ้นจะเซ็ตตัวแข็งซะก่อน สุดท้ายเราก็จะได้ขนมหน้าตาแบบนี้ออกมาจ้า หนึ่งสูตรจะทำขนมได้ทั้งหมด สิบห้า ชิ้น สำหรับขนมเกสรลำเจียกหรือขนมลำเจียกสีแดงทำขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกับสีเขียวเลยนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนมาใช้ Hello โฟร์ Eve สีแดงกลิ่นสละ อืม กลิ่นหอม สีสวยได้ใจสุดๆเมนูนี้ปัจจุบันป้าไม่ค่อยเห็นจะมีคนทำขายแล้วนะ ทั้งๆที่ทำง่ายไม่ยุ่งยาก ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเอง ตัวขนมก็หอม หวาน มัน อร่อย สำหรับการขึ้นรูปขนมถ้าไม่ถนัดใช้ช้อนกลางแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย จะใช้มือปั้นเป็นรูปทรงต่างๆก็ได้นะคะ ตัวขนมเมื่อทำเสร็จแล้วตั้งทิ้งไว้เขาจะค่อยๆเซตตัวนะ แล้วสีขนมจะดูขาวขึ้นขุ่นขึ้นจ้าและนี่คือขนมเกสรลำเจียกหรือขนมลำเจียกจากฝีมือของน้ำหวานเข้มข้น Hello โฟร์ Eve ต้นทุนวัตถุดิบต่อสูตรหรือต่อ สิบห้า ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทกับ สอง สตางค์ ก็เท่ากับว่าต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ สาม บาทเท่านั้นเอง น้ำหวานเข้มข้น Hello โฟร์ Eve ทั้งกลิ่นสละและกลิ่นครีมโซดา นอกจากจะทำเมนูเกสรลำเจียกหรือขนมลำเจียกอร่อยแล้ว เอามาชงเป็นนมเย็นก็อร่อยนะ ป้า test มาเรียบร้อยแล้ว Hello โฟร์ Eve ทั้งกลิ่นสละและกลิ่นครีมโซดา เมื่อเอามาชงเป็นเครื่องดื่มอร่อยเลิศทั้งคู่อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ สำหรับเครื่องดื่มขนาดแก้ว สิบหก ออนซ์ป้าจะใช้ Hello โฟร์อีฟ กลิ่นสละหรือกลิ่นครีมโซดา สามสิบมิลลิลิตรนมข้นหวาน
L
สิบห้ามิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นมสด หกสิบมิลลิลิตร น้ำร้อน สามสิบมิลลิลิตรโรยด้านบนด้วยฟองนม
L
นมสด นมข้นจืด หรือว่าจะใช้เป็นวิปครีมก็ได้ รับประกันความอร่อย แนะนำให้ไปลองหาซื้อ Hello โฟร์อีฟ ทั้งกลิ่นสละและกลิ่นครีมโซดามาใช้งานดูนะจ๊ะ วันนี้ป้าหนึ่งลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า